ภาษาพาทีบทที่หกโรงเรียนลูกช้าง โรงเรียนลูกช้าง ใบโบกใบบัว และ ลูกช้าง หลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือก มีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบ ทุกครั้งลูกช้างได้กิน กล้วยได้กินอ้อยเป็นกำลังใจ อ่านแจกลูก งอเอียเงีย นอเอียเนีย ฟอเอียเฟีย มอเอียเมีย ยอเอียเยีย ลอเอียเลีย วอเอียเวีย งออัวงัว นออัวนัว พออัวพัว มออัวมัว รออัวรัว วออัววัว ฝึกอ่านเขียนคำ ใบบัว ตัวเตี้ย เลียมือ ถือไว้ ไม่มา หาทั่ว หัวไก่ ไข่กา ตาวัว ตัวโต โถยา ขาเสีย เปียคู่ ยู่ยี่ ที่นา อ่านคล่องร้องเล่น ฝึกจูงหาง บทเรียน ลูกช้าง จูงหาง ออกเดิน ไม่มี ขัดเขิน เดินตาม กันไป เดินเป็น วงกลม น่าชม กระไร ฝึกแล้ว ดีใจ ได้กิน กล้วยอ้อย